สวัสดีครับ เคยเป็นกันไหมครับ ตั้งใจดูแลสุขภาพแบบจัดเต็มเลยนะ แต่เอ๊ะทำไมยังรู้สึกไม่ค่อยสบายตัว ในการนำเสนอข้อมูลชุดนี้ เราจะมาไขข้อข้องใจเรื่องนี้กันครับ ว่าทำไมบางครั้งอาหารที่ดูดีต่อสุขภาพสุดๆ เนี่ยอาจจะไม่ใช่คำตอบเสมอไป โดยเฉพาะเวลาที่เราพูดถึงผักสดๆ ครับ นี่แหละครับคำถามคลาสสิกที่ผมว่าสายสุขภาพหลายคนต้องเคยเจอแน่ๆ ตั้งใจกินสลัดทุกมื้อเลยนะ แต่ทำไมมันยังท้องอืดๆ หรือรู้สึกไม่ fresh เท่าที่ควร อืมคำถามนี้นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเราในวันนี้ เอาล่ะ เรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่า คำตอบมันซ่อนอยู่ในคำว่าสารต้านโภชนาการครับ มันคือสารประกอบตามธรรมชาติที่อยู่ในพืชผักเนี่ยแหละครับ คือภายนอกมันก็ดูไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรนะ แต่เบื้องหลังเนี่ยมันสามารถเข้าไปขัดขวางกระบวนการทำงานของร่างกายเราได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ก่อนจะไปกันต่อ ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนว่า เป้าหมายของเราเนี่ยคือการให้ข้อมูลเพื่อจะได้กินกันอย่างฉลาดขึ้นนะ ไม่ได้อยากให้กลัวการกินผักเลยแม้แต่น้อย เพราะสุดท้ายแล้วความเสี่ยงจะมากหรือน้อยเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคน แล้วก็ปริมาณที่กินเข้าไปด้วยครับ เรามาเริ่มกันที่กลุ่มแรกเลยดีกว่า ผักตระกูลกะหล่ำที่หลายคนชอบใส่ในสลัดกันบ่อยๆนี่แหละ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยมีประเด็นที่ต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับต่อมไทรอยด์ของเราครับ ในกลุ่มนี้ก็จะมีทั้งกะหล่ำปลีกะหล่ำดอก บรอกโคลีคะน้า แล้วก็superfood อย่างเคล ซึ่งผักทั้งหมดที่ว่ามานี้เนี่ยมันมีสารบางอย่างเหมือนกัน ที่เราต้องมาทำความรู้จักกันหน่อยครับ สารที่ว่านี้มันชื่อว่า Goitrogen ครับ พูดง่ายๆเลยนะ มันคือสารที่เข้าไปขัดขวางไม่ให้ต่อมไทรอยด์ของเราเนี่ยเอาไอโอดีนไปใช้สร้างฮอร์โมนได้แบบเต็มที่นั่นเองครับ อย่างกะหล่ำปลีกับกะหล่ำดอกเนี่ย การกินดิบๆ มันอาจจะไปกระทบการทำงานของต่อมไทรอยด์ได้โดยตรงเลยนะครับ โดยเฉพาะกับคนที่มีภาวะไทรอยด์ต่ำอยู่แล้ว แต่วิธีแก้มันง่ายมาก แค่เอาไปลวกหรือนึ่งแป๊บเดียว แค่ หนึ่งถึงสาม นาที ก็ช่วยลดสารตัวนี้ไปได้เยอะมากแล้วครับ ส่วนผักในกลุ่มเดียวกันอย่างบรอกโคลีหรือเคล นอกจากเรื่อง Goitrogen แล้วนะ การกินดิบยังทำให้ท้องอืดได้ง่ายมากๆ เพราะเส้นใยมันย่อยยากไงครับ เพราะฉะนั้นแค่เปลี่ยนมาเป็นการนึ่งหรือผัดเร็วๆ ปิ้ง ช่วยแก้ปัญหาได้ทั้งสองอย่างพร้อมกันเลย เอาล่ะครับ นอกจากเรื่องสารต้านโภชนาการแล้วนะ ยังมีผักอีกกลุ่มที่ต้องระวังเรื่องสารพิษตามธรรมชาติที่มันซ่อนอยู่ข้างในเลยครับ อันนี้คือถ้าเราจัดการไม่ถูกวิธีเนี่ย ก็อาจเป็นอันตรายได้เลย สารพิษที่ว่าเนี่ยชื่อทางวิทยาศาสตร์ของมันคือไซยาโนจินิกไกลโคไซด์โอ้โห ชื่ออาจจะยาวไปหน่อย ไม่ต้องจำก็ได้ครับจำแค่ว่าหลักการทำงานของมันคือ พอเราเคี้ยวหรือย่อยพืชพวกนี้เข้าไปปุ๊บ มันจะปล่อยสารพิษตัวร้ายที่เรารู้จักกันดีอย่างไซยาไนด์ออกมานั่นเองครับ ในหน่อไม้ดิบจะมีสารตัวนี้อยู่ครับ ซึ่งถ้าได้รับเข้าไปในปริมาณมากพอเนี่ย อาจทำให้เวียนหัว หายใจลำบากได้เลยนะ ดังนั้นประเด็นสำคัญที่สุดก็คือ ต้องต้มครับ ต้องต้มในน้ำเดือดนานๆเลยนะ อย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ความร้อนจะเข้าไปสลายสารพิษนี้จนปลอดภัย และที่สำคัญมากๆ น้ำที่ใช้ต้มต้องเททิ้งทุกครั้งนะครับ เช่นเดียวกันเลยครับ ในมันสำปะหลังดิบก็มีไซยาไนด์เหมือนกัน โดยเฉพาะตรงเปลือกตรงนั้นแหละตัวดีเลย เพราะฉะนั้นกฎเหล็กเลยก็คือ หนึ่ง ต้องปอกเปลือกออกให้หมดเกลี้ยง และ สอง ต้องปรุงผ่านความร้อนจนมันสุกนิ่มทั่วถึงเท่านั้น ย้ำนะครับว่าห้ามกินดิบเด็ดขาด เอาละครับ จากเรื่องสารเคมีในตัวพืชเองนะ เรามาดูกลุ่มสุดท้ายกันบ้าง อันตรายของกลุ่มนี้ไม่ได้มาจากตัวผักโดยตรงครับ แต่มาจากสิ่งที่มองไม่เห็นที่เติบโตมาพร้อมๆกับมัน นั่นก็คือ ถั่วงอก ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ การเพาะถั่วงอกเนี่ยมันต้องอาศัยความอุ่นและความชื้นใช่ไหมครับ ซึ่งบังเอิญว่าสภาวะแบบนี้แหละ คือสวรรค์ของพวกแบคทีเรียตัวร้ายเลย มันเลยกลายเป็นแหล่งเพาะเชื้อชั้นดีโดยที่เราไม่รู้ตัว และเชื้อโรคที่มักจะพบก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เจ้าซาโมเนลลาและอีโคไลนี่เองครับ ซึ่งเป็นสาเหตุของอาการอาหารเป็นพิษรุนแรงที่เรารู้จักกันดีเลย การกินถั่วงอกดิบๆ จึงมีความเสี่ยงสูงมากๆครับ เพราะฉะนั้นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดก็คือ ปรุงให้สุกครับ ไม่ต้องใช้เวลานานเลยนะ แค่ผัดเร็วๆ ด้วยไฟแรงๆ หรือลวกในน้ำเดือดไม่ถึงนาที ก็สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียพวกนี้ได้หมดแล้วทำให้ถั่วงอกปลอดภัยสำหรับเราครับ โอเคครับ ฟังมาทั้งหมดอาจจะดูเหมือนมีอะไรต้องระวังเยอะแยะไปหมด แต่จริงๆ แล้ววิธีป้องกันนั้นง่ายกว่าที่คิดมากๆเลย เรามาทบทวนทั้งหมดกันสั้นๆ ดีกว่าครับ เหมือนเป็นคู่มือฉบับพกพาที่เอาไปปรับใช้ได้ทันทีเลย มาดูกันทีละกลุ่มนะครับ พวกกะหล่ำบรอกโคลี เคล แค่เอาไปนึ่งหรือลวกแป๊บเดียวพอ ส่วนหน่อไม้กับมันสำปะหลัง อันนี้ต้องใช้ความร้อนนานหน่อยเพื่อกำจัดไซยาไนด์ แล้วก็ถั่วงอกแค่ผัดหรือลวกเร็วๆ ก็ปลอดภัยแล้ว เห็นไหมครับ เป็นแนวทางง่ายๆ ที่จะช่วยให้การกินผักของเราปลอดภัย แล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุด เห็นไหมครับ ว่าจริงๆ แล้วเราไม่ต้องเลิกกินผักชนิดไหนเลยนะ ประเด็นสำคัญที่สุดมันก็คือการกินผักเป็นเรื่องดีครับ แต่วิธีการกินน่ะสำคัญยิ่งกว่า การปรุงอย่างออกเหมาะสมนี่แหละครับ คือกุญแจสู่สุขภาพที่ดีอย่างแท้จริง แค่ปรับเปลี่ยนนิดเดียวจริง ๆ ครับ จากดิบมาเป็นปรุงสุกไวๆ มันไม่เพียงแต่จะช่วยให้ปลอดภัยนะ แต่ยังช่วยให้ร่างกายย่อยและดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้นด้วย การกินอย่างชาญฉลาดแบบนี้แหละครับ ที่จะทำให้เรามีความสุขกับการกินผักที่ดีต่อสุขภาพได้อย่างเต็มที่
โอเคค่ะเพื่อนๆ กดแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ไม่พลาดชมคลิปใหม่ก่อนใครทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Nava DIY ไว้เลย เพราะคลิปหน้าเรามีเรื่องเด็ดมาฝากอีกเพียบ แล้วพบกันค่ะ